นี้ไม่ได้นะครับผมเพลงต่อไปนะฮะ เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน ถ้าสมมติพร้อมจะเต้นแล้วขอเสียงดังๆอีกรอบหนึงครับ โอเค ไปเลย มาขอดูมือก่อนขอดูมือก่อนยกมือขึ้นมาให้หน่อยนะครับผมขอบคุณครับน่ารักมากใครยกมือขอให้หล่อขอให้สวยขอให้เจอแฟนในวันนี้เลยดีกว่าไหม อยู่ใจก็ตื่นตาก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่เข้ามาใกล้คงไม่ปล่อยไปแย่แย่ส่งสัญญาณมาหน่อยสิได้ได้ป่ะ มา เอา รวดลายร้อนแรงจะแซงใครทุกคนนะ ยิ้มเธอไม่ชนแก้วทันทีที่พบเจอ ยกทีย้ายทีเล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอว่ายังไง คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยว่า มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม เอาใจมัน ว่า แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงเธอไม่ต้องมาอายหรอกก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ก็จับได้ไหมล่ะก็แค่อยากชมจังหวะฉันที่น้อยว่าน่ะที่เหมือนกันได้ปะล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ป่ะไหนอยากถ่ายรูปมา ขอบคุณครับ อยากเดินขึ้นไปตรงนั้นจังเลย มือไม่ถึงแต่ใจถึงนะครับผม ขอบคุณครับ ได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกเดี๋ยวโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลอยลงลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆ นี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อยว่า รักหรือจะหลอกอยู่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนวะมาแล้ว ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมัน ว่า แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มาเลยไม่ว่า ดังได้อีก ขอบคุณครับ ใจมัน แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง โบกมือได้ครับผมขอบคุณ มาเลยในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเป็นจังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มีคนได้ ถอดเสื้อแย่งซีนไปแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ครับผมจะแนะนำครับผมขอเสียงดังๆให้กับแดนเซอร์ทั้งสองคนด้วยครับ หล่อขนาดนี้ต้องแนะนำทีละคน ขอเสียงให้พี่ดิวหน่อยครับ และคนนี้นะฮะขอเสียงให้พี่เจนเลยครับ สุดยอด เอาละฮะ ไปพักก่อนเดี๋ยวเราจะมีเต้นกันต่อ เห็นแดนเซอร์ถอดแล้วก็อยากจะถอดบ้างนะ วันนี้ AR มาแน่นครับผมอาจจะโดน AR คือผู้ดูแลเดี๋ยวเขาจะกล้าจะโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มองนิดนึงแล้วรู้สึกว่า ถอดนิดนึง